และนี่คือ 5 นาทีรู้เรื่องคลิปที่ผมจะใช้เวลาไม่เกิน 5 นาทีในการอธิบายเรื่องราวต่างๆให้คุณได้รู้แล้วก็เข้าใจ หวังว่าจะเข้าใจนะและคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 แล้ว แล้วผมจะมาพูดถึงเรื่องของ3ประสานในการถ่ายรูป basic พื้นฐานสำคัญสำหรับคนที่สนใจในการถ่ายรูปหรือว่าการถ่ายวีดีโอที่ควรจะรู้เอาไว้ เพราะมันเป็นปัจจัยที่จะส่งผลต่อภาพที่ได้ของคุณ อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนเรื่องประวัติความเป็นมาในการถ่ายรูปว่าการถ่ายรูปก็คือการเก็บบันทึกข้อมูลแสงลงบนตัวรับภาพ ซึ่งตัวรับภาพในอดีตก็คือเจ้าฟิล์มหรือว่าเจ้าตัวแผ่น plate ที่เคลือบสารไวแสงเอาไว้ ส่วนในปัจจุบันก็คือตัว image sensor ที่อยู่ในกล้องดิจิตอลของเราสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปแรกนั้นก็สามารถกดได้ที่มุมบนนี้ได้เลย หรือว่าจบคลิปนี้แล้วสามารถลงไปที่ description ด้านล่างแล้วก็กดที่ลิงก์ที่ผมให้เอาไว้ คราวนี้เราจะมาควบคุมแสงให้มันตกลงบนตัวรับภาพให้มันพอดีได้อย่างไร เพื่อให้เราได้ภาพที่ดีแล้วก็มีรายละเอียดที่ครบถ้วน หลักการของตัวกล้องคือมันปล่อยให้แสงเนี่ยผ่านเลนส์ตกไปยังตัวรับภาพที่อยู่ในตัวกล้อง ดังนั้นเราสามารถควบคุมปริมาณแสงที่ผ่านเข้าไปได้ โดยการปรับตั้งค่าของปัจจัย 3 อย่าง หรือว่าที่ผมเรียกว่า 3 ประสานนี้ เพราะมันเปรียบเหมือนผู้เล่นในเกมกีฬาที่ต้องทำงานประสานสอดคล้องซึ่งกันและกัน และ 3 ประสานที่ว่านี้ก็คือรูรับแสง ความเร็วชัตเตอร์ แล้วก็ความไวแสง 3 ศัพท์นี้น่าจะคุ้นๆกันบ้างใช่ไหมครับ ปัจจัยแรกเลยรูรับแสง หรือว่าค่า f number หรือว่าค่า f ของเลนส์เนี่ยมันจะบอกถึงรูเปิดด้านในของตัวเลนส์ที่ปล่อยให้แสงผ่านเข้าไปได้ โดยค่า f นี้มันจะตรงข้ามกับขนาดของรูรับแสง โดยค่า f ที่ต่ำเนี่ยมันจะหมายถึงรูรับแสงที่กว้าง ส่วนค่า f ที่สูงๆเนี่ยจะหมายถึงรูรับแสงที่แคบ สเปคของเลนส์โดยทั่วไปนอกจากมันจะบอกทางยาวโฟกัสแล้วเนี่ยเขาจะบอกค่า f number หรือว่าค่ารูรับแสงของเลนส์ตัวนั้นที่สามารถทำได้ โดยเขาจะบอกเป็นค่า f ต่ำที่สุดหรือว่ารูรับแสงที่กว้างที่สุดของเลนส์ตัวนั้นเอาไว้ เลนส์บางตัวก็จะมีค่า f ค่าเดียวหรือว่าที่เราเรียกว่า f คงที่ แต่เลนส์บางตัวก็จะมีค่า f ที่บอกมาเป็นช่วง ซึ่งเราเรียกว่า f ไหล เลนส์แต่ละตัวก็จะมีขนาดของรูรับแสงที่กว้างมากที่สุดเนี่ยไม่เท่ากัน โดยถ้าเลนส์ตัวไหนที่มีค่า f ต่ำๆหรือว่ามีรูรับแสงกว้างๆเนี่ยมันจะหมายถึงว่าเลนส์ตัวนั้นเนี่ยมันสามารถปล่อยให้แสงเนี่ยส่องผ่านเข้าไปข้างในตัวเลนส์ได้มาก หรือบางทีเราก็เรียกเลนส์ประเภทนี้ว่าเลนส์ไวแสง ยิ่งเลนส์มีรูรับแสงกว้างสุดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพราะว่ามันให้ผลเรื่องของการละลายหลังหรือว่าการเบลอหลังได้มากขึ้น และยังช่วยในการถ่ายในที่ที่แสงน้อยหรือว่าในที่มืดเนี่ยได้ดีกว่า แต่เลนส์ที่มีรูรับแสงกว้างเนี่ยมันก็มาพร้อมกับราคาที่แพงขึ้น แล้วก็ขนาดของตัวเลนส์ที่ใหญ่ขึ้น รูรับแสงนอกจากจะมีผลต่อปริมาณแสงที่ผ่านเข้าไปแล้วเนี่ยมันยังมีผลต่อรูปแบบของภาพที่เราได้ด้วย โดยรูรับแสงกว้างหรือว่าค่า f ต่ำๆเนี่ยมันจะให้ภาพที่มีระยะชัดตื้น หรือว่ามีช่วงความชัดของภาพเนี่ยที่แคบ ที่เราเรียกกันบ่อยๆว่าการละลายหลัง มันช่วยให้ภาพของตัวแบบหรือว่าตัววัตถุที่เราถ่ายเนี่ยมันแยกออกจากฉากหลังหรือว่าพื้นหลังได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ช่วยทำให้ภาพดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ส่วนใหญ่จะนิยมใช้ในการถ่ายภาพ portrait หรือว่าการถ่ายภาพบุคคล และทางตรงข้ามเมื่อรูรับแสงแคบลงหรือว่าค่า f สูงๆเนี่ยมันจะทำให้ภาพของเรานั้นมีระยะชัดลึกมากยิ่งขึ้น หรือว่าช่วงความชัดของภาพเนี่ยมันมากขึ้น เวลาเราถ่ายภาพคนที่เป็นภาพหมู่เราจึงควรใช้รูรับแสงที่มันแคบลง เพราะว่าเวลาที่เราถ่ายภาพหมู่มันมีหน้าคนหลาย ๆ คนเนี่ยเราไม่ต้องการให้ บางคนชัดบางคนเบลอเราต้องการให้ชัดหมดทุกคนเนี่ยเราก็ควรจะใช้รูรับแสงให้แคบลงเพื่อช่วยให้ระยะชัดลึกของเราเนี่ยมันมากขึ้นเก็บภาพใบหน้าของทุกคนให้มันชัดเท่าๆกันหรือเวลาที่เราถ่ายภาพวิวทิวทัศน์เนี่ยเราก็ต้องการให้ทุกจุดของภาพเนี่ยมันคมชัดเท่ากันหมดเพราะว่าเราต้องการเก็บบรรยากาศหรือว่าเก็บรายละเอียดของวิวทิวทัศน์นั้นเอาไว้เราก็ต้องใช้รูรับแสงแคบๆเพื่อให้ระยะชัดลึกมันมากยิ่งขึ้นดังนั้นการเลือกใช้รูรับแสงจึงต้องพิจารณาจากความต้องการระยะความชัดของภาพด้วยแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพแสงในบริเวณที่เราถ่ายด้วยเช่นเดียวกันต่อมาเรื่องของความเร็วชัตเตอร์หรือว่า shutter speed หรือว่า speed shutter ผมจะเรียกสลับไปสลับมานะ3คำนี้มันคือระยะเวลาที่หน้ากล้องเปิดเพื่อให้แสงผ่านเข้าไปยังตัวรับภาพของเราค่าความเร็วชัตเตอร์นี้จะเข้าใจได้ตรงตัวง่ายๆเลยก็คือว่ายิ่งค่าต่ำๆก็หมายถึงระยะเวลาสั้นๆของการเปิดหน้ากล้องก็คือหน้ากล้องมันเปิดแล้วก็ปิดอย่างรวดเร็วแต่เมื่อค่ามากขึ้นเนี่ยระยะเวลาก็จะนานขึ้นหน้ากล้องจะเปิดค้างไว้ในเวลานานก่อนที่จะปิดตัวลงแต่ว่าบางทีเราก็อย่าสับสนนะเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะพูดว่าความเร็วชัตเตอร์1/400เขาอาจจะเรียกย่อๆว่า400ส่วนความเร็วชัตเตอร์1/125เนี่ยเขาอาจจะเรียกแค่125คราวนี้เราอาจจะเข้าใจว่า400มากกว่า125แสดงว่ามันเปิดหน้ากล้องนานขึ้นซึ่งมันไม่ใช่เลยเพราะเขาตัดคำว่า1ส่วนที่อยู่ด้านหน้าออกไปเพื่อให้เขาพูดสั้นลงคราวนี้นอกจากความเร็วชัตเตอร์เนี่ยมันจะมีผลต่อเรื่องของปริมาณแสงที่ตกลงบนตัวรับภาพแล้วเนี่ยมันยังมีผลต่อภาพที่ได้ของเราด้วยเพราะเมื่อเวลาที่เราเปิดหน้ากล้องในเวลารวดเร็วหรือว่าเปิดความเร็วชัตเตอร์สูงๆเนี่ยภาพของวัตถุหรือสิ่งที่เราต้องการถ่ายเนี่ยมันจะดูหยุดนิ่งแม้ว่ามันจะเคลื่อนไหวอยู่เพราะว่ามันเป็นภาพของวัตถุในเสี้ยววินาทีนั้นๆและถ้าเราเปิดหน้ากล้องนานๆหรือว่าเปิดความเร็วชัตเตอร์ต่ำๆเนี่ยภาพของวัตถุมันอาจจะดูเบลอจากการเคลื่อนไหวของตัวมันเองอย่างเช่นเมื่อเราถ่ายภาพใบพัดของพัดลมเนี่ยถ้าเราใช้ความเร็วชัตเตอร์สูงๆอย่าง1/400เราก็จะเห็นเหมือนใบพัดเนี่ยมันหยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆแต่ถ้าเราใช้ความเร็วชัตเตอร์ต่ำลงอย่างเช่น1/50เนี่ยเราจะเห็นใบพัดเนี่ยมันไม่ชัดละเพราะว่ามันมีการเบลอจากการที่มันหมุนอยู่ดังนั้นเราจะเลือกใช้ความเร็วชัตเตอร์ตามความต้องการที่หยุดความเคลื่อนไหวของวัตถุมากน้อยแค่ไหนและตัวสุดท้ายก็คือความไวแสงหรือว่าเราเรียกสั้นๆง่ายๆว่า ISO หรือ ISO มันคือคุณสมบัติของตัวรับภาพเปรียบเสมือนความต้องการแสงในการเกิดภาพของตัวรับภาพนั้นๆยิ่งไวแสงมากก็เหมือนวัตถุที่มันไวไฟมากก็คือว่ามันโดนแสงแค่นิดเดียวเนี่ยมันก็สามารถเกิดภาพได้แล้วค่าไวแสงต่ำก็แทนด้วยตัวเลขน้อยๆส่วนค่าความไวแสงสูงก็แทนด้วยตัวเลขสูงๆสำหรับตัวรับภาพที่เป็นฟิล์มเนี่ยการทำให้มันไวแสงสูงขึ้นเนี่ยเขาจะใช้วิธีการเพิ่มขนาดพื้นที่ของเจ้าตัวผลึกเกลือเงิน silver halide เปรียบให้เห็นภาพง่ายๆก็อย่างเช่นว่าเราใช้อ่างหรือว่ากะละมังเนี่ยในการรองน้ำถ้าเราใช้อ่างหรือกะละมังที่มันมีขนาดปากที่มันกว้างเนี่ยเมื่อเทียบกับปากที่แคบเนี่ยในเวลาที่เท่าๆกันปากที่กว้างกว่าเนี่ยมันจะสามารถรับน้ำได้มากกว่าแต่สิ่งที่ตามมาหลังจากที่เราใช้ผลึกของเกลือเงินที่มีขนาดใหญ่ขึ้นก็คือว่าภาพที่เราได้มันจะเกิดเป็น grain ของผลึกเกลือเงินเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยทีเดียวหรือที่เราเรียกกันว่า grain แตกแต่ในตัวรับภาพแบบ image sensor หรือว่าตัวรับภาพในกล้องดิจิตอลในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีวิธีการทำงานที่ต่างกันโดยความไวแสงของมันที่สูงขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการเร่งสัญญาณทางไฟฟ้าเปรียบง่ายๆก็เหมือนเวลาที่เราเร่งเสียงบนหน้าปัดวิทยุหรือว่า เร่งเสียงผ่านทางเครื่องขยายเสียง ผลที่ได้คือเสียงมันจะมีความดังที่มากขึ้น แต่ว่ามันจะมีเสียงจี่เสียงฮัมซึ่งเป็นเสียงสัญญาณรบกวนเนี่ยมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน โดยในการถ่ายภาพนั้นเนี่ยสัญญาณรบกวนที่เกิดขึ้นนั้นมันก็คือ noise ที่เกิดขึ้นบนภาพนั่นเอง ดังนั้นเราจะเลือกใช้ตัวรับภาพที่มีความไวแสงสูงต่อเมื่อสภาพแสงที่เราถ่ายนั้นเนี่ยมันมีแสงน้อยอย่างเช่นในห้องประชุม หรือว่าในอาคาร หรือว่าในการถ่ายภาพกลางคืนสำหรับการถ่ายรูปด้วยฟิล์มเนี่ยมันอาจจะยากสักหน่อยเพราะว่าความไวแสงของฟิล์มเนี่ยมันจะเท่ากันในทุกรูปตลอดทั้งม้วน มันไม่เหมือนดิจิตอลที่มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ในแต่ละรูปที่เราถ่าย ดังนั้นต้องวางแผนดีๆก่อนว่าจะใช้ฟิล์มไวแสงเท่าไหร่ในการถ่ายภาพของเราในครั้งนั้น แนะนำว่าให้เราเลือกใช้ค่า ISO หรือความไวแสงที่น้อยที่สุดที่เราสามารถทำได้ เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิด grain หรือว่าการเกิด noise ของภาพ ที่ผมเรียก 3 อย่างนี้ว่า 3 ประสานเพราะว่าเวลาที่เราถ่ายรูปจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องปรับค่าทั้ง 3 อย่างนี้ให้มันสอดคล้องซึ่งกันและกัน อย่างเช่นเมื่อเวลาที่เราต้องการถ่ายรูปบุคคลในสนามหญ้าที่เป็นอยู่กลางแจ้งเนี่ยเราต้องการเปิดหน้ากล้องกว้างๆเพื่อให้เกิดการละลายหลังที่มาก แต่ว่าแสงมันก็จะผ่านเข้ามามากด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเราก็ต้องไปลดทอนโดยการใช้ความเร็วชัตเตอร์ที่มันมากขึ้น หรือว่าใช้ความไวแสงที่ต่ำที่สุดเท่าที่ทำได้ แต่ในทางกลับกันถ้าเราต้องการถ่ายนักกีฬาที่กำลังเล่นอยู่ในสนามกีฬาในร่มเนี่ยเราอยากให้ตัวผู้เล่นหรือว่าผู้แข่งขันกีฬาเนี่ยดูชัดเจน เห็นใบหน้าเห็นความรู้สึกของเขาในตอนนั้น เราก็ต้องใช้ความเร็วชัตเตอร์สูงๆแต่ว่าแสงก็จะเข้ามาน้อย เราก็ต้องเพิ่มโดยการใช้รูรับแสงที่กว้างมากขึ้น แต่ว่าพอเราใช้รูรับแสงกว้างมากมันก็ไม่ไหวเพราะว่ามันจะมีระยะชัดตื้นที่มากขึ้น ก็คือว่าเราอาจจะหลุดโฟกัสได้ง่าย แต่ว่าทั้ง speed ชัตเตอร์ที่มันเร็วขึ้นกับรูรับแสงที่แคบลงเนี่ยมันก็ปล่อยให้แสงเข้ามาได้น้อยลง เราก็ต้องไปเพิ่มความไวแสงเนี่ยให้มันมากขึ้น เพื่อให้แสงที่มันเข้ามาเนี่ยมันพอดีในการเกิดภาพของเรา และนี่ก็คือเรื่องราวของ3ประสานในการถ่ายรูป พื้นฐานสำคัญสำหรับคนที่ต้องการถ่ายรูป ทั้งการถ่ายภาพนิ่ง การถ่ายภาพวิดีโอ คุณควรที่จะเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกับมันซะ และเวลาใช้งานเราก็สามารถเลือกปรับให้มันเหมาะสมกับภาพที่เราต้องการได้ จบลงแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าผมทำได้ภายในเวลา 5 นาทีหรือเปล่า หรือว่าผมพูดเร็วเกินไปจนไม่ถึง 5 นาทีแต่ว่าฟังกันแล้วไม่เข้าใจ ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยที่ด้านล่างแล้วกันนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ก็ฝากพิจารณากดติดตามช่องของผมให้ด้วย ถ้าคุณสนใจในเรื่องของการถ่ายรูป การถ่ายวีดีโอ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง แล้วก็กดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของผมด้วย กดแชร์เพื่อแบ่งปันเรื่องราวสาระจากคลิปนี้ไปยังเพื่อนๆของคุณ แล้วเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย